สวัสดีครับ บ้านควายยักษ์เมืองนับปาดครับมาหาปุ๋ยครับวันนี้เดี๋ยวพามาผสมควายอยู่คอกเจ้าของเองครับ ควายตัวนี้เป็นควายที่เป็นสัตว์2วันแล้วผสมได้ เป็นสัตว์จริงๆมันคือเป็นสัตว์4 มื้อแต่ว่าต้องผสมวันที่2ถึงติดนะครับ ควายปกติจะผสมวันที่3นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับผมเดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวเนี้ย มาดูนะครับมาดู ครับผมตัวนี้ชื่อว่าสายรุ้งนะครับ สายรุ้งเป็นควายที่แบ่งมาจากพี่วิคอกป๋าปังนะครับ ซึ่งตัวนี้มีลูกติดท้องมาด้วย ก็คือกำไรเพชรนะครับกำไรเพชรอยู่นู่นเดี๋ยวไปดูกำไรเพชร มาดูกำไรเพชร กำไรเพชรอายุ3 ปี กับ5 วัน3 ปี 5 วันนะครับ ตอนนี้ท้องกับไอ้ ท้องแท้กับกำหนดคลอดอยู่วันที่29เดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับเดือนนี้แหละครับกำหนดคลอดแล้วนะครับนี่คือกำไรเพชรครับลูกตัวแรกครับผม ลูกที่2อยู่นั่นครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่เองน้องพลอยสวยนะครับ ลุกขึ้นมากันนะ น้องพลอยสวยก็เป็นลูกป๋าปังเหมือนกัน ลุกขึ้นแล้ว ไม่ลุกลุกแล้ว สวยๆหน่อยไม่ลุกโอเคเดี๋ยวมาดูตัวที่3ตัวที่3ของแม่นี่นะครับอายุ1 เดือนนะครับ เป็นลูกของบิ๊กบอสนะครับ ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมาก เป็นควายหน่อยที่สูงแห้งนะครับ1 เดือนครับผม1 เดือนได้เนี่ย ควาย1 เดือนครับ นี่1 เดือนนะครับเป็นลูกบิ๊กบอสสูงยาวดี เสียอย่างเดียวครับขายแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปผสมกันครับ ครับผมขั้นตอนการละลายน้ำเชื้อนะครับวันนี้จะผสมทองตีนโตนะครับอุณหภูมิที่ละลายน้ำเชื้อผมใช้ที่36 ครึ่งนะครับ36 องศาครึ่งอุณหภูมิปกติก็คือ35 ถึง 37นะครับใช้36 ครึ่งครับผม เก็บของก่อน นะครับเป็นทองตีนโตนะครับเข้ามาใกล้ๆ ทองตีนโต ทองตีนโตอยู่แหลก5ไม่ใช่ ทองตีนโตอยู่แหลกที่6สีเขียวๆนะครับ ชึบ การอุ่นน้ำเชื้อเนี่ยจะอุ่นประมาณ30 วินาทีนะครับผม ประมาณ30 วินาทีเดี๋ยวเราก็ตัดไปตอนผสมเลยดีกว่า ถุงมือยี่ห้อนี้รู้สึกว่าจะบางไปหน่อยครับก็เลยต้องใส่2 สั้นนะครับ บสั้นก็สำคัญเพียนะครับเพียแกเลยล่ะ เดี๋ยวเราจะใช้หล่อลื่นสักหน่อยนะครับวัสลีน โอเคพอแล้วจับฮะ
ไหนหาง
ไอตัวนี้เป็นของดี ของดีที่ใครเห็นก็อยากได้นะครับเห็นหางขาดตัวเนี้ยเป็นป๋าปังเหยียบนะครับประวัติพันธุกรรมของสายรุ้งก็คือเป็นลูกของงานินแม่เหรียญนะครับ งานินเป็นลูกของ2/36กับแม่ซับแม่ซับเป็นแม่ของแม่ซับใหญ่ครับผม งานินไม่รู้ว่ากี่โตนะครับ คนถามสื่อหลายผมตอบได้คำเดียวครับว่าตัวนี้ไม่ได้มีไว้ขาย คือตัวนี้มีสัญญาใจกับพี่วินะครับคือถ้าขายก็ขายคืนพี่วิอย่างเดียวครับ
สำหรับสายรุ้งที่เพิ่งผสมไปนะครับเป็นการผสมเก็บข้อมูลซื่อๆนะครับ ซึ่งควายตัวนี้ผมได้ทำการเตรียมตัวก่อนคลอดคือให้ยาบำรุงวิตามินมาตลอดนะครับเดือนละเทื่อหรือว่าเดือนละ2เทื่อครับแล้วแต่ว่าเวลาว่างมีนะครับเดือนที่9ผมจะทำการทายพยาธินะครับในการตั้งท้องควายตัวนี้ตั้งท้องอยู่ที่11เดือนนะครับ ปกติควายจะตั้งท้องอยู่ระหว่าง10เดือนถึง11เดือนเป็นส่วนหลายนะครับผม อันนี้ก็หลังจากออกลูกได้20มื้อ สายรุ้งกลับสัดครับ กลับสัดรอบแรกนะครับ20วันปกติสายรุ้งจะกลับสัดอยู่ที่4ถึง5เดือนนะครับก่อนหน้านี้ผมบ่เคยเตรียมตัวก่อนคลอดและหลังคลอดเลยแต่ว่าตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมตัวก่อนคลอดและหลังคลอดนะครับโดยการให้ ยาบำรุง เป็น AD3E กับวิตามินคาโตซานนะครับผม อันนี้ก็รู้สึกว่า มีประโยชน์มีผลสูง พอกับสัดรอบที่2มันได้41มื้อพอดีนะครับนับจากลูกออกมาก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลองการ ผสมเบิง ทดลองผสมเบิงว่าสิเป็นจั่งใดซึ่งผมแนะนำเกษตรกรว่าอย่างน้อยๆให้ได้45มื้อขึ้นไป ในตอนผสมนั้นล้วงเข้าไปผมรู้สึกว่ามดลูกยังบ่เข้าอูดีนะครับ41วันเนี่ยยังบ่คันเข้าอูดี แต่ว่าน้ำเชื้อมันแพง หลอดละแพงก็เลยลองผสมเสี่ยงเบิง หลังจากผสมได้7มื้อก็เลยลองทำการอัลตราซาวด์เบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ผลปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือ มี CL เกิดขึ้นและก็มีร่องรอยของการฝังโตคาดว่าน่าจะติดนะครับ น่าจะติด อันนี้เป็นการผสมเก็บข้อมูลซื่อๆนะครับ เดี๋ยวถ้าติดอีหลีเดี๋ยวจะซาวเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ หลัง 35มื้อขึ้นไปเดี๋ยวซาวอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นข้อมูล อันนี้เก็บสถิติไว้ซื่อๆครับผม ปกติขอแนะนำว่าหลัง 45 วันขึ้นไปเด้อครับเด้อ